ค่ะวันนี้เราพาเพื่อนๆมาชมกล้วยร้อยหวีนะคะ เครือยาวมากๆเลยค่ะ ร้อยหวีนะคะ จำนวนลูกนี้น่าจะประมาณ1,000 ลูกได้ค่ะ นี่ เครือยาวมากๆนี่นะคะ ข้างบนก็จะลูกใหญ่นิดนึง <laughs> ข้างล่างเราก็จะลูกเล็กลงนะคะ นิยมเอามาปลูกประดับค่ะ เป็นกล้วยหายากชนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วค่ะ นี่นะคะ ติดลูกแล้ว2เครือนะคะ นี่เครือหนึ่ง ปีเขาจะใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่ จะให้ลูกเยอะมากๆเลยค่ะ โอเค